มีเงินงบประมาณอยู่ก้อนหนึ่งนะครับบริหารจัดการโดยพื้นที่โดยท้องถิ่นนะครับและในมิติทางด้านสุขภาพเพราะฉะนั้นโฟกัสเลยนะครับกองทุนนี้เป็นกองทุนที่ใช้ดำเนินการในเรื่องของสุขภาพ สวัสดีครับทุกท่านครับขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปของพวกเรานะครับโปรเจกต์นี้ชื่อว่าเขียนโครงการของงบกองทุนนะครับจะชวนทุกท่านมา เขียนโครงการที่เกี่ยวข้องกับประเด็นด้านสุขภาพเพื่อขอรับงบประมาณจากกองทุนสุขภาพตำบลหรือชื่อเต็มๆว่ากองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกองทุนนี้กันก่อนนะครับ ขึ้นชื่อว่ากองทุนครับแน่นอนว่าต้องมีเงินหรืองบประมาณอยู่ก้อนหนึ่งแน่นอนนะครับทีนี้กองทุนนี้ก็มีความแตกต่างจากกองทุนอื่นๆก็คือเป็นกองทุนที่เน้นในเรื่องของหลักประกันสุขภาพ ทำในเรื่องของสุขภาพ นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นกองทุนในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่แน่นอนว่าพูดถึงเรื่องของการกระจายอำนาจการมีส่วนร่วมของภาคท้องถิ่นของภาคประชาชนอย่างแน่นอนนะครับทีนี้เรามาทำความรู้จักกองทุนนี้กันให้มากขึ้นนะครับ กองทุนนี้ มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งครับถามว่าเงินก้อนนี้มาจากไหนคำตอบก็คือสปสช.หรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับ สมทบงบประมาณตรงนี้มานะครับขึ้นอยู่กับ จำนวนประชากรในแต่ละตำบลในแต่ละท้องถิ่นนั้นๆนะครับว่าจะมีประชากรอยู่เท่าไหร่ อุดหนุนมาให้ประมาณสี่สิบห้าบาทต่อหัวประชากร ท้องถิ่นไหนมีคนเยอะก็จะได้รับงบประมาณเยอะ กองทุนไหนพื้นที่ตำบลไหนมีประชากรน้อยก็จะได้รับงบประมาณลดหลั่นลงมาเพราะฉะนั้นในกองทุนที่เป็นกองทุนของท้องถิ่นที่เป็น เทศบาลเมืองเทศบาลนครที่มีประชากรอยู่หนาแน่นอยู่เยอะก็จะได้รับงบประมาณในส่วนนี้ไปค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการสมทบนะครับจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.หรือเทศบาลในสัดส่วนที่แตกต่างกันนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็แล้วแต่ขนาดรายได้นะครับของท้องถิ่นนั้นๆอันนี้ไม่ขอลงรายละเอียดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือเป็นรายได้อื่นๆอาจจะเป็นดอกเบี้ยหรือเงินบริจาคเหล่านี้เป็นต้นนะครับนี่ก็คือที่มาของเงินก้อนนี้เงินก้อนนี้อยู่ใน กองทุนหลักประกันสุขภาพในทุกๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกอบต.ทุกเทศบาลก็จะมีกองทุนนี้อยู่เพราะฉะนั้นอบต.หรือเทศบาลใกล้บ้านท่านแน่นอนครับว่ามีกองทุนนี้อยู่แน่นอนและมีอยู่เยอะพอสมควรทีเดียวครับ เงินกองนี้นะครับกองทุนก้อนนี้หากว่ามีเงินเหลือ ประจำปี ก็จะไม่ต้องคืนให้กับส่วนกลางนะครับสามารถเก็บเป็นเงินคงเหลือของกองทุนไว้ใช้ในปีต่อๆไปได้อีกด้วยนะครับ อีกหนึ่งประเด็นครับเรื่องของการมีส่วนร่วมนะครับกองทุนนี้บริหารจัดการโดยคณะกรรมการกองทุนซึ่งมีโครงสร้างชัดเจนนะครับมีท่านนายกอปทนะครับเป็นประธานโดยตำแหน่งมี ท่านปลัด นะครับเป็นเลขานุการโดยตำแหน่งส่วนโครงสร้างอื่นๆเนี่ยเป็นโครงสร้างที่มาจากภาคประชาชนนะครับมี ที่ปรึกษามี ตัวแทนจากรพสตตัวแทนจากอสมตัวแทนจากชุมชนตัวแทนจากสมาชิกสภาเหล่านี้เป็นต้นนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในพื้นที่ของเรานั่นเองนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของประเด็นทางสุขภาพนะครับมีมิติในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพที่สามารถใช้งบประมาณกองทุนนี้ไปดำเนินการได้ทำอย่างไรให้คนในชุมชนของเรามีสุขภาพที่ดีนะครับหรือจะเป็นการป้องกันโรคนะครับเพื่อที่จะ ป้องกันให้คนในชุมชนของเราปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมิติที่สามก็คือการฟื้นฟูสมรรถภาพนะครับเช่นผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงหรือคนที่มีสมรรถภาพที่ถดถอยลงไปทำยังไงที่จะฟื้นฟูสมรรถภาพของคนกลุ่มนี้ให้กลับมาสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็การรักษาพยาบาลปฐมภูมิเชิงรุกก็สามารถใช้เงินงบประมาณในส่วนของกองทุนนี้ในการดำเนินการได้นะครับ เพราะฉะนั้นกองทุนนี้ทำความเข้าใจกันแบบคร่าวๆนะครับมีเงินงบประมาณอยู่ก้อนหนึ่งนะครับบริหารจัดการโดยพื้นที่โดยท้องถิ่นนะครับและในมิติทางด้านสุขภาพเพราะฉะนั้นโฟกัสเลยนะครับกองทุนนี้เป็นกองทุนที่ใช้ดำเนินการในเรื่องของสุขภาพ น่าจะพอทำความเข้าใจในเบื้องต้นให้กับทุกท่านได้นะครับทีนี้ถ้าท่านสนใจว่าเอ๊ะแล้วใครบ้างที่สามารถที่จะขอรับงบประมาณจากกองทุนนี้ได้บ้างเราในฐานะที่เป็นประชาชนหรือเรามีหน่วยงานสังกัดอยู่จะขอรับงบประมาณจากกองทุนนี้ได้หรือไม่ติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามพวกเรานะครับกรุณากด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม ความเคลื่อนไหวของเราผ่านช่องทางต่างๆเหล่านี้ได้นะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณครับ